นี่นะครับเราก็ตัดลงไปประมาณ 5-10 เซนนะครับ รูดใบออกนะครับกะง่ายๆก็ครึ่งหนึ่งของกิ่งที่เราตัดก็ได้ครับ รูดแล้วก็แช่ลงไปนะครับ น้ำยากันเชื้อรากับ B1 นะครับยาเร่งราก แช่ไว้สัก 5-10 นาทีนะครับอย่าให้เกิน15 นาทีนะครับอันนี้เราแช่ไว้ก่อนไม่ได้ใช้อะไรเยอะใช้แค่ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวผสมทรายเฉยๆเลยครับผมมารอรดน้ำทิ้งไว้สัก ชั่วโมงนึงหรือคืนนึงก็ได้ครับผม แล้วเราก็ค่อยเอามาปักนะครับกับอีกวิธีก็คือเป็นอะไรก็ได้ครับใส่น้ำเปล่าเปลี่ยนทุก 2-3 วันแล้วก็เปลี่ยนน้ำทีนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก่อนเอาอันนี้ก่อนแค่เอาไปแช่อย่างนี้เลยครับผมไม่ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอาแช่น้ำไว้อย่างนี้นะครับผม สัก 2-3 วันเปลี่ยนน้ำทีเปลี่ยนแค่น้ำสะอาดอย่างเดียวนะครับพอเขาแตกรากเราก็ เอาเขาปักในดินนะครับเดี๋ยวเราลองมาปักนี่ในหนึ่งกระถางเล็กเนี่ยนะครับ เรา ปักไปได้เลย4 อัน 5 อันก็ได้ครับปักก็เฉียงหน่อยนะครับอย่าปักตรงนะครับผมมันจะช่วยให้รากแตกได้ง่ายขึ้นนี่พอเราปักเสร็จแล้วนะครับ รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็วางไว้ ในที่ลำไรนะครับให้โดนแสง2 อาทิตย์นะครับก็จะแตกรากกดติดตามกันด้วยนะครับยังไงเจอกันครั้งหน้าในไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีครับ
ปิดยังไงก่อน
ปิดไม่ได้